โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รถยาริสตัวนี้นะครับ ในการ ตัวเป็นตัวอย่างในการเติมลมเจ้าปั๊มตัวนี้นะฮะนี่
อ้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมกู้ซุปเปอร์ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
โอเคครับ เบื้องต้นผมจะลองเอาเจ้าตัวจุ๊บไปเสียบที่ลมก่อนนะครับ เพื่อเช็คลมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีคำว่าเซตเนาะ แล้วเราเซตก็คงเปิดนะครับ แล้วก็บวกลบกันกันตามชอบใจนะครับ รถคันนี้ผมจะใช้แรงแรงดันลมแบบ พี เอส ไอ นะครับ อยู่ประมาณ สามสิบสอง นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวรถดีกว่า ปึ๊บ ล้อหลังก่อนแล้วกันครับ แดดร่มๆนะครับ อึ๊บ โอเค อยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ปรับมุมให้เห็นชัดๆกันนิดนึงนะครับ นี่ อึ๊บ โอเค อ่ะ เลนมุมกว้างแล้วกัน โอเค แบบนี้นะครับ นี่นี่ แล้วผมจะลองเปิดจุ๊บตรงนี้นะครับ อันนี้ผมชาร์จแบตมาเต็มแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ชาร์จเต็มแล้วนะฮะ แล้วอยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะชาร์จได้ทั้งสี่ล้อหรือเปล่านะครับ เติมลมได้สี่ล้อเลยไหมนะครับ ผมใส่ก่อน ใส่เสร็จเราล็อกเข้าไปนะครับ อึ๊บ โอเค ก็ตอนนี้ผมจะลองกดเปิดดูนะครับ ว่ามันแรงแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ มันโชว์แรงดันไหมฮะ โชว์อยู่นะครับ นี่ตอนนี้นะครับ แรงดัน พี เอส ไอ มันโชว์อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเราเติมนะครับ เราก็ต้องตั้ง เซตให้เป็น ของผมจะเซตเป็น สามสิบหก นะฮะ สามสิบสอง แล้วกัน คันนี้ สามสิบสอง นะครับ โอเค แต่เบื้องต้นนะครับ ใน ในตัวนี้มันวัดแรงดันได้แค่ ยี่สิบ คือยางอ่อนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้ในการชาร์จนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ลองดูกัน เป็น ยี่สิบจุดห้า แล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าชาร์จเต็มในสี่ล้อเหลือๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เอาไป เอาไปใช้กับอย่างอื่นได้อีกไหมนะครับ หมายถึงว่าแบตเตอรี่มันจะอึดแค่ไหน เดี๋ยวเราลองมาลองดูกันด้วยนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับยี่สิบสองนะครับตอนนี้ รถคันนี้ไม่ค่อยได้เติมลมนะครับเพราะรถที่บ้านผมมีสามสามคันนะฮะก็ ไม่ไหวที่จะต้อง คอยนำรถไปเข้าปั๊มนะครับเพื่อที่จะต้องเติมลมเดี๋ยวคันนู้นไปทีคันนี้ไปทีนะครับถ้ามีไว้ที่บ้านผมว่าสะดวกนะครับสะดวกสบายนะครับผม นี่เดี๋ยวดูนะ ใช้งานง่ายๆนะครับเสียบก่อนกดคำว่าเซตนะครับก็เป็นการเช็คลมยางเก่านะครับแล้วก็ ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ กดข้างบนสีส้มเนี่ยครับนี่สีส้มๆเนี่ยครับ ก็ใช้งานก็ทำงานเลยนะครับมีชาร์จมีเลขแบตเตอรี่บอกนะครับ ตอนนี้ยี่สิบห้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู แบตเตอรี่นะครับก็ ยังไม่ยุบเลยสักขีดนะครับ นี่นะ เครื่องก็จะอุ่นๆหน่อยนะครับผม เครื่องก็จะอุ่นๆหน่อย นะครับ ยี่สิบเก้าละยี่สิบเก้าละอ่า เอามือจับได้ไม่ร้อนนะครับมันก็สั่นๆอุ่นนิดเดียวนะครับไม่ร้อนมากนะครับ อ้าวสามสิบละอีกนิดเดียว โอ้แบตเตอรี่ยังไม่ลดเลยสักขีดนะครับหนึ่งล้อใช้เวลานานนะของผมมันมันเริ่มต้นอ่อนยางมันอ่อนมากครับยางมันอยู่ที่ ยี่สิบเลยนะครับ ดูดิอ้าวสามสองปุ๊บตัดเลยนะครับสับสามสองปุ๊บตัดการทำงานดับเงียบเลยนะครับผมโอเคเราก็ถอดออกมาเลยนะครับแค่นั้นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้ แล้วเราไปล้อต่อไปนะครับ อ่าแล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับ เดี๋ยวไปล้อด้านหลังนะครับพอดีรถผ่านเยอะนะฮะช่วงนี้เขาทำถนนแถวบ้านครับ โอเคมาดูล้อ ล้อหลังอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ นะครับ อ่ะโอเค อือฮึ อืมนี่นะครับเครื่องก็จับแล้วอุ่นๆอยู่นะครับก็ประมาณนี้แต่ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับคือการเช็คเช็คก็คือเอาจุ๊บใส่เข้าไปกดเซตนะครับยังไม่กดสตาร์ทนะครับมันก็จะเป็นการตรวจวัดนะครับว่าลมแรงดันลมเก่าของเรานะมีเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบ เสียบแล้วล็อกนะครับผม เสียบแล้วล็อกนะครับ อันนี้ล้อนี้นะครับมีแรงดันลมยางอยู่ที่ ยี่สิบสอง จุดห้า นะครับนี่ครับนี่เช็คแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้กดอะไรนะครับเป็นการเช็คลมยางนะครับลมยางมีแรงดันอยู่ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสาม ประมาณนี้นะครับแต่เราเซตให้เหมือนเดิมนะครับว่า เราจะใช้ สามสิบสอง นะครับแล้วเราก็กดสตาร์ทตรงข้างหลังเลยนะครับผมโอเคกดเลย
ตรงนี้ผมก็จะกอภาพให้มันเร็วเลยนะครับว่าคูณ สิบเอ็กซ์ ไปเลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ลมมันก็เข้าปกตินะครับ อันที่สองเนี่ยเริ่มจับเนี่ยมันจะร้อนกว่า ยางล้อแรกแล้วนะครับผมโอเค
โอเคมันจะตัดเองนะครับการทำงานเงียบไปเลยนะครับแปลว่าครบตามที่เรากำหนดนะครับตอนนี้ผมชาร์จมาสองล้อนะครับแบตเตอรี่ยังไม่ลดเลยนะครับแต่มีความร้อนร้อนมากขึ้นกว่ารอบแรกนะครับผมว่าผมควรจะพักสักนาทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปชาร์จต่ออีกสองล้อนะครับไปเติมลมต่ออีกสองล้อนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม เติมลมทั้งสี่ล้อเสร็จแล้วมาบอกให้ดูกันนะครับว่าแบตมันเหลือเท่าไหร่แล้วก็เติมอย่างอื่นได้หรือไม่นะครับโอเคแต่ผมขออนุญาตพักเครื่องแล้วก็ไปเติมให้เสร็จแล้วมาสรุปให้ฟังนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ แกะออกนะ นี่นะครับแล้วก็ปิดลมนะครับก็พักเครื่องสักนาทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้เครื่องไม่ร้อนไปแล้วกันนะครับเพราะราคาก็ไม่ได้แพงนะครับสามร้อยกว่าบาทใช้งานขนาดนี้นะครับก็พักมันบ้างก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะฮะ
มาผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ตอนนี้เป็นล้อสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ผมใช้มาสามล้อนะครับ แล้วผมพักไปประมาณสองนาทีนะครับ เครื่องมันก็ยังอุ่นๆนะ ผมก็เลยมาทำการ ชาร์จล้อสุดท้ายนะครับ แต่ในแบตเตอรี่ที่ผมใช้นะครับ มันยังโชว์เต็มสี่ขีดอยู่นะครับ แต่ขณะที่ผมกำลังชาร์จล้อสุดท้ายอยู่นะครับ ลมยางของผมนะมันอ่อนทุกล้อเลย ทุกล้อเนี่ยของผมเนี่ยลมยางมันจะอยู่ที่ล้อแรก ยี่สิบ พี เอส ไอ ล้อที่สอง ยี่สิบสาม พี เอส ไอ อีกล้อที่สามนี่ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ คือกว่าจะเติมดันให้มันเต็มที่ สามสิบสอง พี เอส ไอ เนี่ยคือล้อหนึ่งเกือบ สิบ พี เอส ไอ เลยนะครับ คือมันใช้พลังงานเยอะมากนะครับ แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ปกตินะผมเชื่อได้ว่ารถที่ใช้งานส่วนใหญ่สมมุติเราเติม สามสิบสอง ผมว่าอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ก็คือเพื่อนๆคงเติมลมเข้าแล้ว ก็ ยี่สิบแปด มา สามสิบสอง ก็ประมาณ ห้า เผลอๆอาจจะ สามถึงห้า บาร์เท่านั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่ได้ค่อยได้ใช้รถคันนี้มันเลยต้องใช้พลังงานที่เยอะมากนะครับ ในแบต
สี่ สี่ขีดของเขาเต็มเนี่ยมันก็สามารถชาร์จได้สี่ล้อเลยนะนี่เป็นล้อสุดท้ายแล้วนะครับแต่เหตุการณ์ที่ผมชาร์จล้อสุดท้ายนะที่ผมจะต้องมาพากย์เสียงให้นะครับไม่เป็นเสียงสดเพื่อให้เพื่อนๆฟังและรู้เรื่องนะครับก็คือมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับผมพักน้อยเห็นไหมเพื่อนๆจะเริ่มเห็นนะครับที่ตัวเครื่องของผมเนี่ยมันจะเริ่มมีควันออกมาครับเครื่องมันร้อนจัดนะผมก็คิดว่ามันทำงานไหวเห็นไหมเพื่อนเพื่อนๆจะสังเกตนะมันจะมีควันนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับนำไปพักสัก ห้าถึงสิบ นาทีให้มันหายร้อนนะครับแล้วก็ชาร์จสองล้อแล้วไปพักห้านาทีถึงสิบนาทีแล้วก็มาชาร์จอีกสองล้อหรือว่าชาร์จล้อนึงพักห้านาทีก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับมันทำงานหนักครับแล้วมันร้อนนะครับมันจะเกิดควันก็อาจจะเสี่ยงกับการระเบิดนะครับแต่ผม หลังจากนี้ผมก็หยุดนะครับหยุดนะครับแล้วแบตเตอรี่นะครับที่มันมีสี่ขีดนะครับมันก็จะเริ่มกระพริบนะในขณะที่ผมกำลังชาร์จเนี่ยสังเกตดีๆนะควันเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ stop ที่สามสิบเห็นควันไหมครับแล้วก็พอเรา stop เนี่ยมันก็มีแบตเตอรี่เริ่มกระพริบแบตเตอรี่มันเหมือนรถแล้วครับแต่ผมหลังจากที่ผม stop ไปนะครับแล้วรอเครื่องมันเย็นเอากลับมาชาร์จนะครับแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างหมดมันก็จะเติมได้แค่ประมาณสามสิบเอ็ดนะครับก็สรุปนะครับมันใช้ได้สี่ล้อเลยนะครับในหนึ่งแบตหนึ่ง
ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับเพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับอ่าแล้วเช่นเดิมครับถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์หรือจะเป็นขายสินค้าหรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับเช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย